ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็เป็นไข้หวัดไม่สบาย ทีนี้ในโซเชียลเนี่ยมีคำแนะนำบอกว่าให้รับประทานวิตามินซีจะช่วยรักษาอาการไข้หวัดได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ยินมาบ่อยๆ มาหลายปีแล้วนะ แต่ก็ไม่เคยตรวจสอบจริงๆสักทีว่าตกลงเนี่ยข้อมูลนี้มันจริงหรือไม่ วันนี้ไปตรวจสอบกันในชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
รับประทานผลิตภัณฑ์วิตามินซีจะช่วยรักษาไข้หวัดได้ ตรวจสอบแชร์นี้ไปที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ได้คำตอบว่าเป็นแชร์มั่วนิ่มค่ะ ข้อมูลที่ถูกต้องพบว่าวิตามินซีมีข้อบ่งใช้ในการป้องกัน และรักษาอาการขาดวิตามินซี เช่นเลือดออกตามไรฟัน แต่ไม่ได้มีข้อบ่งใช้เพื่อรักษาอาการหวัดแต่อย่างใด วิตามินซีเป็นสารอาหารที่พบมากในผักและผลไม้ มีหน้าที่ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ช่วยสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน และเนื้อเยื่อเอ็นข้อต่อกระดูก มีส่วนช่วยในกระบวนการต้านอนุมูลอิสระ ไม่ได้มีข้อบ่งใช้เพื่อรักษาอาการหวัดแต่อย่างใดค่ะ ที่โพสต์ที่แชร์ มั่วนิ่มนะคะ